ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มทะนงตน เพราะความช่วยเหลือชั่วคราววันนี้ วันหนึ่งเซาฉิงจะเบื่อเธอ และฉันจะยังกลายเป็นน้องสาวของเขาตลอดไป ใครจะไปรู้วันหนึ่งฉันอาจกลายเป็นผู้นำของตระกูลซันก็ได้ โห กล้าจังเลยนะ จัวๆขอโทษนะที่ปล่อยให้เธอต้องรอนะ คุณป้าเซียนคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเยี่ยมใหม่ค่ะ ได้เลย ถ้างั้นป้าเซียนจะรอเธอนะ หวานอิน เมื่อคืนนี้เธอคุยอะไรกับจัวจัวนะ อะไรนะหัวหน้าตระกูลเซินอย่างนั้นเหรอ คือว่าหนู แน่นอนว่าเธอหมายถึงว่าเย่โจจะกลายเป็นผู้นำตระกูลเซินเด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ตอนนี้เย่โจเป็นเพียงแค่แฟนสาวของเซินเสาชิง ไม่รู้ว่าเธอจะกลายมาเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า ใช่แล้วแต่ค่ะ เย่จูจะต้องกลายเป็นผู้นำของตระกูลเซินแน่นอนค่ะ แต่เพียงแค่เรื่องของระยะเวลาช้าเร็วก็เท่านั้น ดูเหมือนพวกเขาจะยังห่างไกลจากการแต่งงานมาก อย่าพูดอะไรแบบนั้น มันเร็วเกินไป อาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ หากว่ามีฉันอยู่ที่นี่เรื่องนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หลานชายของฉันเป็นคนที่หล่อแล้วก็เก่ง มีผู้หญิงหลายคนชอบเขา ก็จะพูดถึงการเลือกผู้นำตระกูลนั้นมันยังเร็วเกินไป แม่คะเซาฉิงเนอะรู้จักเพียงแค่จู่ๆก็เท่านั้นละค่ะ และจะรักเธอแค่คนเดียว จู่ๆในใจของฉันก็รู้สึกอะไรแปลกๆนะ แม่คะ หนูมีความคิดดีๆเกี่ยวกับเซาฉิงแล้วก็จู่ๆแล้วนะคะ ถ้าพูดได้ไม่เลวเลยนะ การขาดวัดให้หลานชายคนโตของฉันเป็นคนเริ่มก่อนนี่มันน่าเบื่อเกินไปแล้ว ถ้าให้เย่จูเป็นคนเริ่มก่อน แบบนี้มันน่าจะไวกว่าเนาะ สิ่งนี้จะทำให้จู่ๆตระหนักได้ว่าเซาฉิงน่ะเป็นคนขี้กังวลมาก และถ้าเธอชอบเขาจะต้องรีบดำเนินการนะคะ เป็นแผนที่เหมาะสมไม่เลวไม่เลวณฐานทัพ อาหายได้ยินไหมลูกสาวของตระกูลเหยียน ประกาศว่าอยากจะกินข้าวกับนายน้อยห้า ได้ยินมาเหมือนกัน ว่าคุณเหยียนยินดีจะจ่ายเงินมหาศาลให้กับคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้อะนะ สนุกจริงๆเลยณโรงอาหารที่ฐาน เอ๊ะ พี่เศร้าฉีอย่างนั้นเหรอ อาจารย์เซินนายน้อยคนที่ห้าหนุ่มโสดที่คู่ควรที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ชายผู้เป็นฝันของเศรษฐีนับไม่ถ้วนณบ้านตระกูลหลิน หนังสือพิมพ์วันนี้มีภาพของเซินเศร้าฉิงกำลังมีพฤติกรรมใกล้ชิดกับหญิงคนอื่น น่าขยะแขยงจริง แก่แล้วยังทำตัวเป็นตาเฒ่าหัวงูอีก ฮะ หวานอินอย่างนั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ไร้ยางอายถึงเพียงนี้กันล่ะเนี่ย วันนี้มีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมากมายขนาดนี้กันนะ แปลกจังเลยฮะ เอ๋ นี่เป็นประธานเย่ที่ไม่ค่อยเจอที่บริษัทอย่างนั้นเหรอเนี่ย ชื่อเสียงเลื่องลือมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงแบบนี้จะเดทกับอาจารย์ห้าได้ ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงที่มีความเป็นผู้ใหญ่ และความสามารถอย่างเสวยอินเหมาะกับนายน้อยห้ามากกว่า เอ๋ นายน้อยห้าอะไรของเธอ ก็เซินเซาฉิงยังไงล่ะคะ หัวหน้ากลุ่มตระกูลเซินฉันกับเพื่อนฉันหลายๆคนน่ะชอบเขามากเลยนะคะ ในใจของฉันน่ะนายน้อยห้าคือผู้ชายที่น่าแต่งงานที่สุดในโลก เขาหล่อแล้วก็มีเสน่ห์ แค่มองเขาจากไกลๆก็แทบจะเป็นลมแล้วนะคะ พูดต่อไปเถอะ ฉันจะทำให้เธอเป็นลมตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวซะยิ่งกว่าอะไร นี่ ใครให้ใช้เธอไปประจบแฟนคนอื่นต่อหน้าคนอื่นแล้ว ถ้าเย่โจลงมือกับเธอจริงๆ ฉันก็จะไม่ปกป้องเธอหรอกนะ เสวยอิน เธอทำไมกันล่ะ โหดร้ายที่สุด หนูอันใกล้จะมาถึงแล้วนะ คุณเจิงผิวสวยมากเลยนะคะ มีแต่คนรวยๆจริงเท่านั้นที่จะมีผิวแบบนี้ได้ ฉันไม่ได้โชคดีขนาดนั้น คุณเจิงคะความร่วมมือที่ฉันพูดถึงเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ คือว่าคุณปู่ของฉัน เก็บไวน์นี้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลองดื่มได้เลยนะคะ คุณเจิง คุณหนูเย่มาแล้ว เย่จู่อย่างนั้นเหรอเธอมาทำอะไรที่นี่ ทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่กันได้นะ เพราะว่าพี่ชายของฉันอยู่ที่นี่ยังไงเหรอเย่จัว เธอต่างหากที่มาทำอะไรที่นี่ อ๋อ หรือว่าคุณหนูเย่ไม่ได้รับเชิญใช่หรือเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปพูดเรื่องนี้ให้กับผู้รับผิดชอบงานนี้เอง อ้าวไอดอลเธอมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็พี่ห้า พี่ไม่ได้บอกเหรอว่ายุ่งเกินไปที่จะมางานนี้ พี่เศร้าฉิงคะ คุณเหอกับพี่คุยเรื่องธุรกิจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ ทำไมทำงานเสร็จแล้วไม่รีบบอกฉันกันล่ะ ฉันจะได้ไปรับเธอยังไง จะมีผู้หญิงอยู่เสมอทุกที่พยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเข้าใกล้เศร้าฉิง แต่ว่าถึงกระนั้นเขาเองก็ยัง บุรุษที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์และยังเป็นผู้ก่อตั้ง SY อุทิศตนเพื่อการไม่แต่งงาน ผู้ก่อตั้ง SY ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว การมาถึงของฉันจะเปลี่ยนชะตากรรมสุดท้ายของเขาไปหรือเปล่านะ